สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาททุกรายการเลยครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับผมนี่ นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม ครับ นี่จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สองนะครับ นี่ครับผม รายการที่สองครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม นี่เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกลวยครับผม นี่ครับ เป็นหลังพระศิวลี เอ้ย เป็นหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับผม นี่พระข้างในเขาจะขยับได้นั่นน่ะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะครับผม นี่จะเป็นรายการที่สามนะครับผม นี่ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สามครับ นี่ครับผมรายการที่สามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ไปเป็นรายการที่สี่ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ครับผมนี่ เป็นรายการที่สี่นะครับ นี่ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ครับผม เป็นรายการที่สี่ นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผม อันนี้ เป็นพระรอดครับผมเป็นรายการที่ห้าครับผมอันนี้ นี่ครับผมรายการที่ห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่หกนะครับ นี่ครับผมรายการที่หกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผม นี่เป็นพระลีลาครับผมนี่ นี่จะปิดด้านหลังไว้นะครับผม นี่จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับผม อันนี้เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมนี่ ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมครับผมงานเลื่อนสมณศักดิ์ครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่แปดนะครับ นี่ครับผมรายการที่แปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับผมวัดละหารไร่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่เก้านะครับ นี่ครับผม ครับรายการที่เก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบนะครับ นี่ครับผมรายการที่สิบครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับผม นะครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย มีอันนี้พระลีลา อันนี้อะไรไม่รู้นะครับผมได้มาแบบนี้นะครับ จะเป็นรายการที่สิบสองนะครับผม นี่ครับผมได้มาแบบนี้เลยครับผมนี่ นี่ก็จะเป็นรายการที่สิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามผมอันนี้เป็นเบี้ยแก้ครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมนี่ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่สิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม นี่อันนี้เป็นพระสังกัจจาย วัดอะไรนะวัด ผามณีครับผมจังหวัดนครนายก นี่เป็นรายการที่สิบสี่นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับวัดพามณีครับผม จังหวัดนครนายกครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายการที่สิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าผมอันนี้เป็นพระนางพญาครับผม นี่เป็นตลับปิดด้านหลังนะครับ จะเป็นรายการที่สิบห้านะครับผม นี่ครับผมรายการที่สิบห้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกครับผม อันนี้เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่สิบหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผมอันนี้เป็นพระอุปคุตครับผมนี่ถือบัว จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้ง หมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็น หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมเป็นพระ อุปคุตถือดอกบัวครับผมนี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับรายการที่สิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าครับผมอันนี้เป็นพระสมเด็จวัดเกตครับผมนี่ รายการที่สิบเก้านะครับผม นี่ครับผมรายการที่สิบเก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาครับผมรายการที่ยี่สิบครับผมอันนี้อันนี้เป็นพระปิดตายันยุ่งครับผมนี่รายการที่ยี่สิบ ครับรายการที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับพี่ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ